สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ มื้อนี้มาอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วพี่น้องอู้ยนกเขาหลายหลายครับ คิดฮอดนกเขาเจ้าเจ้าเด้อแต่แม่นเอารถเจ้าของมาเองน่ะบ่เหลือแล้วครับนี่เนี่ย ใส่ตัวนี้เลยครับ ตอนนี้พาเด็กน้อยมาแข่งทักษะนะครับแข่งมื้ออื่นแล้วก็กลับมื้ออื่นพี่น้อง แข่งยามเช้ามั้ง แล้วก็ยามแลงกลับนะครับ คิดฮอดนกแล้วครับสี่ตัวอยู่ห้องจักสิเป็นจั่งใด ใส่ยาถ่ายท้องไว้นำแล้ว กะว่ากลับไปก็สิคึกพอดีครับ อากาศดีครับพี่น้องอากาศดีนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ยินแต่เสียงนกกระทานี่แหละ สระแก้วแถวพนมสารคามมานี่มัน ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พนมสารคามมาเลยตั้งแต่พุ่นละครับพี่น้องนกกระทาหลายครับทางนี้ มีโอกาสน่าสิได้มาต่ออยู่ครับ กำลังหาทีมงานอยู่ก็ผมก็ นกกระทามาเลี้ยงอยู่ห้องพักบ่ได้ดอกครับมันพื้นที่บ่เหมาะนะครับแต่นกเขาก็ บ่ค่อยเหมาะปานใด แต่อยากเลี้ยงนกกระทาอยู่ครับก็มีโอกาสได้ย้ายไปอยู่บ้านก็ สิหาไปเลี้ยงจักคู่อยู่พี่น้องพอได้ขันได้ฟังนะครับ ไปหาต่อคันมีโอกาสได้มาต่อกับพี่ครับทางสระแก้วคือเขาว่าแหละ ติดชายแดนสิแห่งหลายพี่น้องอากาศดีครับฝนกำลังสิตกครับผม สวนลำไยนะครับอยู่ในกลาง เมือง วังน้ำเย็นนะครับพี่น้อง นกเขากับพ่อมีอยู่ทีมงานท่านใดอยู่แถวนี้ทักทายกันได้นะครับเด้อ ผมแข่งอยู่โรงเรียนมัธยม โรงเรียนเทศบาลนี่ยังล่ะ วังน้ำเย็นมาครับกับโรงเรียนมิตรสัมพันธ์วิทยานะครับ อยู่ในเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นเลยครับ เราจะพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศที่พักนะครับ บ้านเรารีสอร์ทนะครับอำเภอ วังน้ำเย็นนะ คนเด็กหน่อยกำลังเรียนอยู่ เป็นตะต้อนโนกีขนาดพี่น้องเอ้ย อากาศดีครับอากาศดี มาเปลี่ยนบรรยากาศนั่นสิก็ดีกันนะครับอยู่แต่ในเมืองอะไรก็ วุ่นวายเนาะมาอยู่สิก็หายใจเต็มปอดดีครับซ้ำอยู่บ้านเฮาล่ะพี่น้องโอ้หน่อใหม่ไปได้แกงกินดิ ขอเขาจะไปแกงได้บ่เนาะ กับบรรยากาศอยู่ข้างที่พักพี่น้องนี่ สวนข้าวโพดครับ กำลังย่างออกไปซื้อน้ำ เป๊ปซี่น้ำโค้กให้ได้หน่อยพี่น้อง เอาลูกเขาเจ้ามากอะต้องดูแลดีๆครับ ไปหาซื้อน้ำกัน แล้วนักยางไปเล่นน้ำไปน้ำแล้วก็ฟังเสียงนกไปน้ำแล้วครับนี่ เดี๋ยวฟังข้าลมนกทางสระแก้วผมขี่รถ กายมาทางสองข้างทางนะครับแถวพนมสารคามแถวนี้โอ้ เป็นตะต้อนกดีขนาดพี่น้อง ต้นไม้มีแต่พอดีนะครับ ขันมีทีมงานส่วนมากนี่สิมาอยู่ดอกไป ตอนนี้นกต้อก็พร้อมแล้ว นะครับขาดแค่เวลาครับ ทีมงานผมมานำนะครับบ่ต้องไปค้างคืนก็ได้หรือว่าสิค้างคืนก็ได้ ผมก็ว่าบ่มีปัญหาเด้ นะครับมาจากสามคนสี่คนสิครับมันจังม่วน กันมาหลายๆก็หาหม่องต่อยากครับหาหมายยาก หลายคนหลายบ่พี่น้องกันมาบ่เกินหาคนสิมันโอเคอยู่ครับ ครับพี่น้องยางมาซื้อน้ำครับ โอ้ประมาณสองกิโล ทางผมถามไทยบ้านนะครับทางเส้นนี้เส้นอยู่ข้างหน้าพี่น้องนี่ครับนี่อยู่ข้างหน้าผมนี่เส้นสิไปอำเภอวัฒนานครมาสั่นว่า หม่องพอใช่มาตอนกนี่ตัวสั่นออกว่า นี่ครับอำเภอวัฒนานครตรงไปเลยว่าสั่นว่า โอ้เป็นตาตอนกดีพี่น้องครับบรรยากาศ บรรยากาศได้ครับแต่ว่ามื้อนี้บ่เหมาะสมหรอกครับมันล่มผดล่มแห้งผด กำลังสิย่างเขาที่พักครับ เก็บบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี สระแก้วไม่ใช่ว่านก นกของบ้านน้องนกเขานี่อำเภอวัฒนานครนกมันขึ้นดีครับว่าขึ้นเร็วว่าสัน เขาจะมาต่อทุกปีครับ พอใช่แต่ว่านกพอใช่เพิ่น เพิ่นใช้เวลาเลี้ยงโดนนี่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงสองปี นะครับเพิ่นยังแอบ ใช้เวลาเลี้ยงโดนเติบเพิ่นบ่แอบง่ายนะครับบ่ง่าย กันพวกคนใจห่อนกับเจ็ดแปดเดือนเห็นมันขึ้นกับแอบรถมันสิลบนกครับ โดยมาเขาเจ้าใช้เวลา บ่ต่ำกว่าหนึ่งปีอายุกงนะครับอายุกงบ่ต่ำกว่าหนึ่งปียังแอบ อันนี้พอใช่เพิ่นสองปี ครับ เอาประมาณนี้แหละครับผม ถ่ายคลิปนะครับสิเอาเสียง เจ้านำขบวนมาฝากครับ ก่อนสิมามือสองนี่คู่ ผมเปิดไฟของน้ำนะ คู่จาดจาดอยู่